สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้มีไก่บ้านหนึ่งตัวจะทำอะไรดี จะหมักนะจ๊ะทุกคนหมักกระเทียมพริกไทยนะคะ นี่ค่ะเราก็ทุบ ทุบไว้แล้วนิดนึงนะคะ ทุบหยาบๆนะคะ นี่คือกระเทียมแล้วก็พริกไทยขาวนะคะ เราจะหมักแบบสูตรแบบบ้านๆเลยนะทุกคน นี่ค่ะกระเทียมพริกไทยเนาะ หมักแล้วเราจะเอาไปย่างใน เตาอบนะคะ นี่ก็ซีอิ๊วขาวนะคะ นิดนึงนะคะ จะใส่เกลือนิดนึงนะคะ เกลือสีชมพูนิดนึงค่ะ ไม่เยอะมากนะคะเดี๋ยวเค็มนะคะทุกคนประมาณนี้นะคะหยิบมือใหญ่ๆนะคะ ตามด้วย เรามี รากผักชีนะคะสำเร็จรูปนะคะนี่ค่ะ หมักด้วยสามเกลือนั่นเองนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีนะคะทุกคน เราก็จะใส่ เราไม่มีน้ำตาลปี๊บนะคะเรามีน้ำตาล ทรายแดงนี่ใช้แทนนะคะโอเคเลยค่ะทุกคน นี่จ้ะ เราก็ คลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันนะจ๊ะ นี่คือไก่บ้านที่เราซื้อมาไว้นะคะทุกคนเราก็จะหมัก แล้วเราจะนำไปย่างนะคะ ย่างแบบ ใช้เตาอบย่างนะคะทุกคน อันดับแรกหมักทิ้งไว้ก่อนนะคะให้ เครื่องปรุงพวกนี้เข้าไปใน เนื้อในอะไรก่อนนะคะทุกคน โอเคค่ะ เราก็ชิมรสชาติดูตามชอบนะคะ ไก่ย่างก็จะออกรสชาติแบบไทยๆนะคะ ได้กลิ่นกระเทียมพริกไทยนะคะทุกคน เราทำให้เขาแบบซึมเข้าไปอันนี้ก็คือไก่บ้านเป็นไก่บ้านแบบตัวเล็กนะคะไม่ใหญ่มาก ทุกคน ตอนนี้ก็ เตรียม อบไก่ของเราแล้วนะจ๊ะ ใส่ทุกอย่างลงไปในนี้เลยจ้า เราก็ จะ นำไก่ทั้งตัวนะจ๊ะไปวางอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เป็นพวกตับพวกอะไรเราก็ใส่ไปด้วยนี่ทุกคนขานะ ก็เป็น ซอสนะคะ ใส่ไปเลยนะคะทุกคนรสชาติจะได้แบบกลมกล่อมนะจ๊ะ ตอนนี้เราก็วอร์มเตาไปแล้วนะคะทุกคน เราก็จะเพิ่ม น้ำมันเป็นอีกนิดนึงนะคะทุกคน นี่ค่ะ อาหารของเราวันนี้เรียบร้อยแล้วจ้า คน